สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ พลังงานลับในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ Merry Christmas นะคะสำหรับใครที่เปิดมาช่วงนี้พอดีเนาะ หน้าเทศกาลขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ ตัวอักษร4ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ VOTN เนาะ มา ดูพลังงานเลยไหมหรือว่า เราจะดู แอบดูนิดนึงก่อนก็ได้เนาะ แอบดูพลังงานทั่วไปนิดนึงก่อนละกันสัก3ใบเนาะ พลังงานทั่วไปของคุณในวันนี้นะคะ Page of Swords นะ Five of Swords นะคะแล้วก็ตามด้วย Two of Pentacles พลังงานช่วงนี้เหมือนกับพี่ไพ่จะบอกว่า คุณได้ตัดสินใจ มันเหมือนกับ คิดมารอบคอบแล้ว หรือว่ามันผ่านกระบวนการคิด บางสิ่งบางอย่างอารมณ์คล้ายๆกับว่าคุณตกผลึกกับเรื่องที่คุณ ก่อนหน้านี้อาจจะยังลังเลค่ะ ไม่แน่ใจว่า จะไปต่อจะถอยหรือว่าจะทำยังไงดีกับคนบางคนนะ กับสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ ดูเหมือนกับว่ามันไม่เอื้อต่อคุณเลยอะแต่มันคล้ายๆกับว่า มันอยู่ในภาวะที่ เหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือว่า คือมันยังไม่ถึงกับว่าคุณต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้นะ แต่สิ่งที่จะตัดสินใจเนี้ยมันจะมีผลกับคุณในอนาคต ความหมายก็คือเช่นยกตัวอย่างเนาะถ้าเห็นภาพชัดๆเลย เหมือน รู้แล้วแหละจับได้แล้วแหละว่า มีใครบางคนไม่ชอบในที่ทำงานก่อนหน้านี้อาจจะแบบได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะแต่แบบ อยู่ดีๆเดินผ่านอะโดยที่เขาก็ไม่รู้เนาะว่าคุณเดินผ่านมาข้างหลังอะค่ะ อาจจะแบบกำลังจะเดินมาถึงประตูห้องเราก็ได้เนาะคืออยู่นอกห้องอะแล้วได้ยินเสียงคนคนนี้กำลังพูดถึงคุณพอดีเลยก็เลยแบบ เดินให้เงียบแล้วก็ฟังอารมณ์ประมาณเนี้ยอารมณ์มันเหมือนกับว่าได้หลักฐานอะไรบางอย่างได้ความ แน่ใจในเรื่องบางเรื่องว่าเฮ้ย คนนี้ไม่ work คนนี้ไม่ดีหรือว่าสิ่งที่สงสัยอะ มันได้หลักฐานหรือว่ามันได้ความเชื่อมั่นอะไรบางอย่างจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบแค่แบบสงสัยอะไม่แน่ใจเนาะเราก็ไม่กล้าฟันธง ไม่มีหลักฐานเดี๋ยวจะ ไปว่าเขาโดยที่แบบ มันอาจจะไม่จริงก็ได้แต่ตอนเนี้ยเหมือนรู้ความจริงแล้วเหมือนสบายใจนะ คือก่อนหน้านี้ ความแปลกคือก่อนหน้านี้คิดว่าถ้ารู้ความจริงอ่ะน่าจะกังวลใจเหมือนกังวลใจที่จะได้รู้ความจริงแต่พอรู้ความจริงเข้าจริงๆแล้วอ่ะคุณกลับมีความรู้สึกเหมือนโล่งใจสบายใจแบบ จะได้รู้สักทีว่าคนนี้เป็นคนยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้มันแบบ มันจะใช่แล้วมันจะไม่ใช่มันจะดีหรือมันจะไม่ดีไม่รู้จะทำตัวกับเขายังไงนะคะ ตอนนี้รู้แล้วตอนนี้ได้ความกระจ่างสำหรับเรื่องบางเรื่อง ที่มันค้างคาในใจหรือว่าแบบเป็นคำตอบที่แบบ ใช่หรือไม่ใช่ดีหรือไม่ดีมันไม่รู้จะไปทางไหนดีอะแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ดี แต่เพราะว่ารู้แล้วว่าไม่ดีอะค่ะ เรารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แบบว่า อยากหนีหายออกไปจากคนคนนี้เลยนะ คือบางครั้งอะค่ะ คนบางคนอะคือถ้าเขาแบบ เราคิดว่ามันไม่มีใครชั่ว 100% นะมันต้องมีข้อดีใช่ไหม เรารู้สึกว่าคุณน่าจะชั่งน้ำหนักในใจได้พอสมควรว่าเอานะ ไอ้คนเนี้ยสถานการณ์เนี้ยมันไม่ดีก็จริงแต่มันมีเรื่องดีอยู่ด้วย ฉะนั้น บางทีบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบฟันธงเด็ดขาดเลยว่าแบบเลิกคบมันเลยอะไรอย่างเงี้ยออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้อะไรอย่างนี้หาความยุติธรรมเดี๋ยวนี้ คือบางทีบางครั้งมันไม่ต้องสุดโต่งขนาดนั้นน่ะ อาจจะแค่แบบอ๋อรู้แล้วว่าเขาไม่ดีกับเราหรือว่าแบบ หวังดีประสงค์ร้ายกับเราเราก็แค่แบบค่อยๆถอยหรือว่าเอาใจออกห่าง บางทีแค่นี้ก็โอเคแล้วนะมันไม่ต้องไปแบบขวาสุดซ้ายสุดแบบ ขวาสุดคือเกลียดแช่งชักหักกระดูกไปเลยหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งก็แบบ ให้อภัยจนโดนเขาทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรทำนองเนี้ยมันจะไม่เกิดภาวะนั้นนะเรารู้สึกเหมือนคุณจะได้ปัญญาเกิดปัญญาเกิดแสงสว่างขึ้นมากับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณอยู่ณขณะนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาฟัง random วันนี้กันเนาะ random วันนี้พลังงานลับในตัวคุณนะคะ <laughs> ชนกล้องขออภัย พลังงานลับในตัวคุณเนาะ <laughs> บอกว่าชนใหญ่เลย พลังงานลับในตัวคุณ โอเค หมายเลขนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณได้นะคะ 44 เนาะ พลังงานไพ่ใบนี้นะล้อกับพลังงานกับ ตัวตนของคุณณขณะนี้มากๆเลย พลังงานลับของคุณนะคะจากไพ่ใบแรกเนาะก็คือ เหมือนคุณจะมีไกด์ไลน์มีเข็มทิศในชีวิตของคุณนะ มีพลังอำนาจอยู่ในมือของตัวคุณเองคุณจะพลิกสถานการณ์เช่นไรก็ได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคุณสามารถแปรเปลี่ยนสิ่งนั้นนะคะให้กลายเป็นพลังงานที่ดีพลังงานบวก กับตัวคุณได้เสมอนะ คุณเป็นคนที่ สบตากับปัญหาได้นะคะแม้ว่าบางครั้งอาจจะแบบเต็มไปด้วยรอยน้ำตาเนาะก็มีบ้างแต่ไม่เคยมีสักครั้งที่แบบหลบตาหรือว่าวิ่งหนีปัญหานะ ไม่มีทางนะคะ คือ เป็นคนที่จะเอาตัวเองฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้อะมีความตั้งใจหมายมั่นแบบนั้นนะไม่อยากเป็นคนขี้ขลาดอะคือแบบ สู้ให้รู้ว่าแพ้ซะยังดีกว่าไม่สู้เลยนะคะ แต่บางทีบางครั้งเราก็ต้องสู้อย่างมีกลยุทธ์เนาะซึ่งเราคิดว่า คุณเนี่ยค่อนข้างรู้เลยแหละว่า เขาเรียกอะไรคนที่อยู่เป็นใช่ไหมรู้ว่าตัวเองจะอยู่ตรงไหนให้มันแบบถูกกาลเทศะ มันอาจจะแบบ ไม่ได้ perfect 100% นะแต่อย่างน้อยคุณเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์อย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะ เจออะไรอยู่ก็ตามนะคะ เป็นคนที่ผ่านปัญหาได้อะ เป็นคนที่ผ่านปัญหาได้ดีแก้ปัญหาได้เก่ง คนแบบนี้นะที่ทำงานจะชอบเนาะ <laughs> ลูกค้าก็จะชอบด้วยนะ แล้วก็จะทำเงินได้ด้วยนะ ส่วนใหญ่ ของที่เราซื้อกันมันก็มาจากการแก้ปัญหาให้เรานี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Product หรือว่าเป็น Service นะคะ อู้คุณมีแผนนี่เอง ลึกๆแล้วเป็นคนที่ชาญฉลาดแล้วก็มีแผนจริงๆด้วยนะ เห็นไหม ใบแรกเนี่ยเราว่ามีเข็มทิศแล้วนะดู ขนาดว่าที่ให้มืดแค่ไหนนะเจออุปสรรค โหมกระหน่ำเพียงใดนะคะคุณก็จะมีแสงสว่างเป็นของตัวเองอารมณ์เหมือนหิ่งห้อยไหม เหมือนเป็นหิ่งห้อยเลยเนาะมีแสงสว่างเป็นของตัวเอง แล้วจังหวะของคุณน่ะดีมากเลยนะ ดูใจกลางตัวคุณน่ะมันมีความนิ่งอยู่ไม่ว่าสถานการณ์ที่เจออยู่มันจะแบบรุมเร้าสักแค่ไหนอะแต่ลึกๆลงไปอะแก่นแท้ของตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ฝึกสมาธิหรือเปล่าเนาะคือแบบเหมือนแบบ มันมีความนิ่งอยู่ในตัวมีความสุขุมอยู่ในตัวมากๆนะคะคือถ้าใครไม่ได้มาสายนี้ก็คือแบบ ลักษณะเป็นคนที่ มีจิตที่เข้มแข็ง มีสมาธิที่ดีนะคะ มีการฝึกอะมันเป็นลักษณะของคนที่ถูกฝึกมาดีแล้วนะคะ จะฝึกจากประสบการณ์ก็ดี ฝึกจาก ศาสนาก็ได้นะคะ ศาสนาวิทยาศาสตร์ได้หมดเลย แต่คือแบบ มันต้องผ่านการฝึกฝนมา ไม่ใช่เกิดมาแล้วได้เลยแบบนี้นะ คือเนื้อนาบุญอะไรติดมานิดนึงอะใช่ แต่ว่า ถ้าเจอเรื่องที่แบบ ใหญ่มากๆอะใหญ่เกินตัว แต่คุณยังนิ่งได้แสดงว่า คือฝึกแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ เจอแล้วฝึกอีก เจอแล้วฝึกอีก ฝึกอยู่เรื่อยๆเลยเนาะ หรือบางคนอาจจะมีครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ มีผู้ที่เป็นแสงสว่าง ส่องให้กับคุณนะ หรือว่าตัวคุณอาจจะส่องให้กับตัวเองก็ได้ แต่ใดๆก็ตามอะมีอุปกรณ์นำทาง มีแสงสว่างนำทางชีวิต ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องให้ยากแค่ไหน ให้มันเหนื่อยหนักสักเท่าไหร่อะค่ะ คุณจะได้คำตอบจากสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ มันอาจจะไม่ง่ายนะคะ แต่เรารู้สึกว่า มันเหมือนมันเป็นการฝึก ตัวคุณไปในตัวด้วยนะ ยิ่งเจอคุณจะยิ่งแบบเข้มแข็งขึ้นนะคะ มีปัญญา ที่ แข็งแกร่งมากขึ้น มีความลึกซึ้ง มีความนุ่มนวลกับ ชีวิตมากขึ้น แล้วจะบอกด้วยว่าเวลาคุณผ่านอะไรไปได้นะ คุณก็จะเป็นแสงส่องทางให้กับคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนเรื่องราวของคุณอะ มีโอกาสได้เป็นตำนานนะ มีโอกาสได้เป็นเรื่องเล่าขานนะคะ หรือว่าแบบ หรือแค่เล่าให้ เพื่อนให้คนรู้จักฟังก็ได้ค่ะ ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง หรือว่าเวลาใครมีปัญหา เวลามีการแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถเล่าให้เขาฟังได้เนาะ คือแบบคนเคยผ่านมา คุณก็จะเล่าคล่องปากเลย ในขณะที่คนกำลังเจออยู่อะค่ะ เขาก็จะได้กำลังใจด้วยว่า เฮ้ย ถ้าครั้งหนึ่งอะมันเคยมีคนผ่านโจทย์ยากๆแบบนี้มาได้อะค่ะ ตัวเขาก็จะผ่านได้เช่นเดียวกัน คุณสามารถสร้างกำลังใจให้กับผู้อื่นเป็นแรงบันดาลใจ เป็นที่ปรึกษาเนาะ เป็นที่ปรึกษาได้ด้วย เป็นผู้ที่ให้คำชี้แนะก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่า คุณเนี่ย เราคิดว่าถ้าสะสม แสงสว่างมาสักขนาดนี้ คุณมีโอกาสเป็นฮีลเลอร์ก็ได้นะ สามารถเยียวยาใจผู้คนได้นะคะ เอาความเจ็บปวดของตัวเองอะเป็นพลังงานถ่ายทอดแบ่งปันสิ่งที่ดีงาม เป็นไหล่ให้ใครบางคนซบเนาะ เป็นที่ให้ใครบางคนเอาไว้พักใจ เป็น safe zone ให้กับคนที่แบบอ่อนล้าหมดแรงนะคะ มาดูอีกสักพลังงานหนึ่ง โอ้ my god <laughs> เดี๋ยวนะ 31 32 44 นะคะ หรือว่า 3 2 4 เนาะ 1 2 3 4 <laughs> เรียงเลยอาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ อันนี้ดีมากเลยนะ หลายคนเป็นคนฝันใหญ่นะคะ ฝันใหญ่ใจใหญ่แล้วไปถึงด้วยนะ เนี่ย พลังงานก็มีอยู่ในมือนะคะ แสงสว่างความรู้ ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ ผู้ให้คำปรึกษาคุณก็รับฟังเป็นอย่างดีด้วยนะ พอคุณมีสิ่งเหล่านี้ค่ะ มีความรู้ มีปัญญา มีความสามารถ มีความตั้งใจดีเนี่ย พลังงานเนี้ยสามารถเสกสร้างสรรค์อะไรก็ได้ คุณน่ะรู้ตัวเสมอเวลาทำอะไรอยู่นะ เจอเรื่องที่ดีและเจอเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ คุณสามารถหมุนเห็นไหม หมุนสิ่งดีงามให้เข้าหาตัวก็ได้นะ แล้วก็หมุนสิ่งที่ไม่ดีอ่ะให้มันออกไปจากตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกัน เราเห็นไพ่ใบนี้แล้วเรานึกถึง The Wheel of Fortune อะ มันเหมือนมันเป็นความโชคดี เห็นรอยยิ้มของสาวน้อยคนนี้ไหม เรารู้สึกเหมือนเขาเดินอยู่ในที่ที่เขามั่นใจ ในที่ที่เขามีความสุข ในที่ที่เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ และกำลังจะทำไปเพื่ออะไรนะคะ เขาไม่ได้สนใจนะว่าเส้นทางจะเป็นยังไง เขาสนใจแค่ความสุขของเขา เหมือนให้ความสุขณปัจจุบันเนี้ยเป็นใหญ่แล้วเดี๋ยวให้อนาคตมันดูแลตัวมันเอง ใส่ใจในรายละเอียดที่ตัวเองทำที่ตัวเองเป็น ไม่ต้องไปสนใจสิ่งแวดล้อมภายนอกมาก เพราะว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราควบคุมไม่ได้เลย แม้กระทั่งตัวเราเองบางทีบางครั้งเราก็ควบคุมไม่ได้เนาะ แต่มากที่สุดก็คือควบคุมตัวเรานี่แหละนะ พลังงานเนี้ยมันทำให้สิ่งที่คุณอธิษฐานแล้วอยากได้อะเป็นจริงเสมอ ลองทบทวนดูได้เลยในชีวิตอะ เคยพูดว่าอยากได้รถคันไหน อยากได้บ้านแบบไหน อยากไปเรียนที่ไหน อยากมีแฟนประมาณไหน อยากมีอะไรอะ อะไรที่เคยอยากได้อะ หลายคนน่ะ น่าจะเคยเจอเดจาวูนะ เหมือนรู้สึกแบบ เฮ้ย เหมือนเหตุการณ์เนี้ยคุ้นๆน่ะ เหมือนเคยผ่านมาแล้ว อะไรทำนองเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกด้วยว่าด้วยบุญบารมีที่คุณทำมาโดยตลอดนะคะ ความเข้มแข็งอดทนก็ดี การที่คุณเป็นแสงสว่างส่องให้กับชีวิตผู้อื่นก็ดีอะค่ะ มันนำความโชคดีมาสู่คุณด้วยนะ มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนเหมือนที่แบบรู้หลักการของพลังงานอะ หรือว่ารู้เรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครศึกษาศาสตร์ด้านไหนเนาะ เป็นคนที่ เอาสิ่งที่ตัวเองเชื่อ เอาสิ่งที่ตัวเองศรัทธาค่ะ เอามาทำ ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ทำด้วยใจ ทำจนเรารู้สึกว่าโชคมันอยู่เคียงข้างคุณเลยอะ เหมือนแบบ นึกถึงครั้งไหนก็จะมีบางสิ่งบางอย่างผุดมาช่วยคุณอยู่เสมอๆ เวลาตกระกำลำบากเจอปัญหาค่ะ ไม่นานเดี๋ยวก็จะมีอะไรไม่รู้แหละ เข้ามาฉุดเข้ามาดึงเข้ามาช่วยทำให้คุณไม่ถลำลึกลงไปไกลลงไปมากนะคะ แล้วก็พอจะแบบเหมือนจะจนปัญญาจะตันแบบหลังชนฝา แต่ตราบใดที่คุณยังสู้ไม่ถอยกำลังใจดีนะคะ แล้วก็ไม่ละทิ้งความดีนะ เชื่อไหม เดี๋ยวคุณจะเกิดอาการปิ๊งแวบอะไรสักอย่าง แล้วก็จะหาหนทาง แล้วก็ทะลุทะลวงปัญหา พุ่งขึ้นมาสู่ผิวน้ำได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วทุกครั้งที่คุณเจอปัญหาคุณจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆด้วย คุณจะหยิบของใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ความฝันของคุณนะจะใหญ่ตามการที่คุณล้มแล้วลุกนะคะ ยิ่ง ล้มแล้วก็ลุกขึ้น ได้ดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น มีความเข้าใจมากขึ้น อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เรารู้สึกว่าพลังงานลักษณะประมาณเนี้ย มันยิ่งทำให้คุณเติบโต แล้วเติบโตแบบสมบูรณ์งดงามมากๆเลยนะคะ สมบูรณ์งดงามมากๆ เราชอบการที่คุณอยู่กับปัจจุบันมากเลยนะ การที่อยู่กับปัจจุบันมันทำให้ความสุขมันไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วก็ การที่ คุณคอยสนใจในเรื่องที่ตัวเองเป็นนะคะ มันก็เป็นการแบบ พัฒนาตัวเองในรูปแบบหนึ่งเนาะ มันเป็นการแสดงความรักที่คุณมีให้กับตัวเองอะ อย่างสุดซึ้งที่สุดแล้วอะ คือชีวิตเราเราจะเจอกับอะไรก็ไม่รู้เนาะ มีคู่หรือไม่มีคู่หรือจะมีคนช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่แหละ อันนี้คือของแท้และแน่นอน แต่ตัวคุณนะคือแบบ คุณทำได้อะ ทำได้ชนิดที่ว่ามีคนพร้อมที่จะอยาก ช่วยเหลือคุณนะ ยิ่งทุกครั้งที่เขาเห็นคุณทุ่มเทอะ จะยิ่งมีคนอยากสนับสนุนอยากมาเป็นลมใต้ปีกให้กับคุณ คุณจะได้จับได้หยิบทำอะไรมากมายนะคะ มากมายเกินกว่าที่คุณคิดเคยฝันไว้ ความฝันอะไรสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานนะ คุณจะได้ใหญ่กว่านั้นนะ มันใหญ่ตามใจตามกำลังของคุณเลย แล้วก็ตามที่คุณสร้างสม สะสมเนาะ บุญบารมีความดีสิ่งดีๆนะคะ ยิ่งมีแสงสว่างมาก ความฝันก็จะยิ่งใหญ่มากตามไปด้วยเลย นะ ค่ะ เหล่านี้ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ โห เป็นพลังงานที่แบบเกี่ยวข้องกับ ตัวตนของคุณทั้งหมดเลยนะ เป็นตัวตนที่มีทั้งสติปัญญา มีทั้งความโชคดีนะคะ แล้วก็ คุณสามารถใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในตัวเองเนี่ย ได้อย่างครบถ้วนมากๆเลย ครบถ้วนซะจนคุณสามารถไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มากมายนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ Merry Christmas นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ I wish you all the best นะ Bye.